ครับจูบูจีบีครับ
เจอแล้วผู้ไทย
อุ้ยไข่
เห็นแล้วงอกกำลังขึ้นจูบูจิบีว่าสั่น
โอ้ไข่เบิ่งไข่ครับเบิ่งไข่ เบิ่งนะครับไข่ เบิ่งนะครับ
นั่น
ผู้ไทยผู้ไทย
นั่น
เบิ่งเบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เหนื่อย
โอ้ยกวางไว้บานนี้
เอ้ามีอีก ติดไว้
อยู่เงาเดียว
วงใหม่
สุดยอดเลย
มองหันกระแนวนี่แหละถามมันใหญ่นะ
ของกินหายากของกินหายากครับ แต่ผู้ไทยว่าท่านไหนจักดอก เบิ่งบรรยากาศครับสุดยอดเลย
นั่น พ่อเดี๋ยวนั้นดอกยังนั่น
ดอกหยังดอกขาว
ขาว
ถ่ายให้จูเบิ่งแหน่ถ่ายให้จูเบิ่งแหน่
เอ้ากระจูเห็ดละโงกจ้า
ไปก็ไปใกล้ๆ
โอ
นี่ได้ทั้ง้เฮานี่เขามาทั้งเฮานี่
เดี๋ยวก้าวก่อนสิลม
<laughs> มันสิของลม
สิของลม
เออ
ลมใส่เห็ดโอ้ยพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
โปวดแห้ง ดอกงามแห้ง
เบิ่งเด้อจูเอ้ย
เอาเอาเอายายยาย
เอาบ่บานนี่
เอาเลยเอาเลย เอาเลยโอ้ยจูมูกลูกมันสิเป็นของเรา บุย
โพดอีดีเนาะรัดเนาะหาหาหน่วยพุ่นเนาะ
เออเด็กเก่งโอ้ยทางนี้มันเขาก็ออกไปจ้ะเนาะ
อืมนี่บานบานโน่นน้ำหมองน้ำไอเทนเด้อนี่นี่หมองเขาบอกตัวนี้
อืมทางขึ้นไปนะ
อืมขึ้นไปเอานี่บัดขึ้นไป
ขึ้นไปอยู่อ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าบ่สิบ่พาไป
นี่บอมองเจ้าเอา
หมองนี้เออหมองนี้เขาก็บอกเขาเอาเออแต่สิพาขามห้องไป บอกเว้าเว้าให้เว้าให้เทนฟังนี่หาหาจูม
โอ้ยจักดอกสาม สามสี่ห้าห้าดอก
หาจูม
จูมูกลูก งามแฮง ได้แกงใหญ่
โพดคักเนาะ
อืม โอ้ยงามแฮงงามแฮง
โพดคักเนาะ โพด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 
อ้าว
เอาคือเก่านะไม่ทิ้งนะหายากซะเหลือเกินนะโอ้ย
หันนั้นอ่ะนากระตาหันนากระตา
นี่
เลย
อืม